ผักกาดหอมน่ะเขามีไว้รองจาน ก็เหมือนที่ผมสาบานว่าจะรักเด็กมชคนเดียวนั่นแหละจ้า วันนี้วันที่สิบนะครับ แสงเหนือเข้ามาดูทีมงานหยอดผักกาดหอมนะครับ สิบเมษายนแสงเหนือมาหยอดผักกาดหอมนะครับแปลงนี้แสงเหนือหยอดซ้ำนะครับต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่าหยอดซ้ำเออแปลงนี้แสงเหนือหยอดไปตั้งแต่วันที่หนึ่ง แดดร้อนมากนะครับ ผักกาดหอมไม่รอดเลยต้องมาหยอดซ้ำนะครับปีนี้รู้สึกว่าจะยากกว่าทุกปีนะครับสำหรับใครที่ปลูกผักกาดหอมนะครับปีนี้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งหวังว่าคงจะได้ราคาดีนะครับผม เออและใครที่ปลูกคะน้ากวางตุ้ง ผักกาดขาวผักกาดดองหัวไชเท้ามีหมัดกระโดดรบกวนเนี่ย ถ้ามีเป็นมีแสงเหนืออยู่นี่พวกหมัดกระโดดเนี่ย เป็นขนมกรุบกรอบอะครับ หมัดกระโดดก็เหมือนขนมกรุบกรอบถ้ามีแสงเหนืออยู่แล้วก็เออใครที่มีหญ้าในตั้งโอนะครับหญ้าใบกว้างในตั้งโอเยอะๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ถอนกันแล้วเวลาเราถอนหญ้าเออโอเราก็จะกระเทือนโอเราก็จะแดงได้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ถอนหญ้ากันแล้วนะครับถ้ามีแสงเหนืออยู่หญ้าในตั้งโอหรือขึ้นช่ายก็เป็นขนมกรุบกรอบอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ นี่เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าหยอดกันแบบไหนนี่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 คนนี้กำลังกรอกเม็ดอยู่เลยกรอกเม็ดอยู่เลยเอ่อเพจนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเมตตาแสงเหนือช่วยกดไลค์กดแชร์สำหรับผักกาดหอมอากาศร้อนๆอย่างนี้แสงเหนือก็จะแนะนำว่าควรจะให้เม็ดลงเยอะนิดนึงนะครับผมนี่นี่เขาจะกระแทกกันแบบนี้ นี่กระแทกกันป๊อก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 นี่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 กระแทกกันแบบนี้นี่ นี่นี่กระแทกหยอดกันแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่นี่แสงเหนือหยอดซ้ำนะครับเพราะว่าร้อนครับขึ้นไม่ดีแล้วก็ รักษาไปมันก็จะไม่ค่อยคุ้มนะครับแล้วก็หยอดซ้ำให้ต้นขึ้นเยอะไปก่อนนะครับนี่นี่นี่ เวลา ปิดฟางหยอดก็ต้องดูคนงานดีๆนะครับนี่อย่างตรงนี้ก็ไม่ปิดฟางนะครับทีมงานไหนไม่รู้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ปิดฟางเวลาไม่มีฟางผักก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่ามันร้อนจัด หน้านี้ร้อนจัดไม่ค่อยขึ้น เพจนี้มีประโยชน์นะครับเมตตาแสงเหนือช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยให้ด้วยนะครับผมอ่า น่าจะมีประมาณนี้นะครับอ่าขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ